ชุมชนคุณธรรมวัดวังน้ำเย็น ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ประชาชนในชุมชนอยู่กันอย่างสงบสุข ใช้ชีวิตเรียบง่าย พอเพียง อยู่บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ลด ละ เลิก อบายมุข เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ชุมชนคุณธรรมวัดวังน้ำเย็น มีงานประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ได้แก่ ประเพณีแข่งขันเรือโป่งโบราณ ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ประเพณีทำบุญลานรับขวัญแม่โพสพ เป็นประเพณีสำคัญอีกอย่างหนึ่งของคนในชุมชนวัดวังน้ำเย็น ที่มีขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี ประเพณีกวนขนมเปียกปูน ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันที่ 3 พฤศจิกายนของทุกปี ในแต่ละปี ชุมชนคุณธรรมวัดวังน้ำเย็น จะมีผู้เข้ามาเยี่ยมชม มาท่องเที่ยว และรับบริการนวดแผนโบราณเป็นจำนวนมาก พร้อมยังจัดตลาดนัดชุมชน ขายของทุกวันอาทิตย์ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน และเป็นการเปิดพื้นที่ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชน ชุมชนคุณธรรมวัดวังน้ำเย็นจัดได้ว่า เป็นชุมชนคุณธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรอย่างเข้มแข็ง ได้รับความร่วมมือของคนในชุมชน ระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน